สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 ค่ะมื้อนี้พบกับปิยวันยาสิริค่ะ สภาพอากาศอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังใดเฮาไปติดตามกันค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนของเฮาอยู่มีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเนี่ยมีอากาศเย็นถึงหนาวได้อยู่ค่ะ ลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในมื้อนี้มีเมฆอยู่บางส่วนค่ะ คาดหมายขออภัยค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นในเช้านี้ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าสิมีอากาศเย็นถึงหนาว และบริเวณยอดภูสิมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้อยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า 10-17 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเราไปเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดของภาคอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ 10 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 30 องศาเซลเซียสที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคามค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศในช่วง 7 วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 ธันวาคมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง 12 ถึง 15 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 การสะสมของฝุ่นละอองในอากาศก็สิอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ และจากนั้นวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 ฝุ่นละอองก็สิมีการสะสมลดลงค่ะ ในช่วงนี้อากาศก็ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศหนาวเย็น และมีหมอกในตอนเช้าค่ะ รักษาสุขภาพกันให้ดีเนาะค่ะเนาะ ก่อนออกจากบ้านก็ขอให้สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านเพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหมสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน